สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำสปอตปรับตัวขึ้นแรงทะลุแนวต้านสำคัญ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ ทำจุดสูงสุดในรอบ สาม เดือนเลย หลังจากนักลงทุนก็ลดการคาดการณ์เกี่ยวกับการปรับขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะคะซึ่งประเด็นเนี้ยก็คือประเด็นตั้งแต่วันอังคารที่เจเน็ต เยเลนรัฐมนตรีคลังสหรัฐอเมริกาเนี่ยพูดในงานสัมมนางานหนึ่งนะคะบอกว่า เฟดอาจจะต้องปรับดอกเบี้ยเพื่อสกัดกั้นความร้อนแรงของเศรษฐกิจอเมริกา ซึ่งเป็นผลจากการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยใช้มาตรการการคลังขนาดใหญ่ แต่มาวันพุธนะคะเจเน็ต เยเลนก็ให้สัมภาษณ์กับ Wall Street Journal บอกว่าก็ไม่ได้ให้ความคิดเห็นหรือว่าชี้นำนะคะว่าเฟดควรจะปรับดอกเบี้ย นะคะแล้วก็เคารพ ในการตัดสินใจ ของเฟดนะคะเคารพในความเป็นองค์กรอิสระของเฟดนะคะซึ่งเข้าใจว่าท่านเคยเป็นประธานเฟดมาก่อนก็คงเข้าใจว่าเป็นองค์กรอิสระนะคะนักลงทุนก็สบายใจในเรื่องนี้ ประกอบกับวันศุกร์นะคะสหรัฐอเมริกาประกาศตัวเลขการจ้างงาน นอกภาคเกษตรเดือนเมษายนนะคะตอนแรกตลาดประเมินหูตัวเลขน่าจะออกมาดีมากน่าจะเพิ่มขึ้นประมาณแตะแต่หนึ่งล้านตำแหน่งตัวเลขจริงออกมา ช่วงทุ่มครึ่งวันศุกร์นะราคาทองคำตอบรับประเด็นนี้เพราะว่าตัวเลขเนี่ยเพิ่มขึ้นเพียง สองแสนหกหมื่นหกพัน ตำแหน่งนะเท่านั้นนะคะตลาดอุ้ยผิดหวังและตลาดแรงงานของอเมริกาน่าจะไม่ได้แข็งแกร่งนะคะทองคำก็เลยปรับตัวขึ้นแรงวันศุกร์ แล้วก็ปิดตลาดคืนวันศุกร์ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ดอลลาร์เพิ่มขึ้นมา สิบหก ดอลลาร์ ส่วนกองทุน เอส พี อาร์ Gold Trust สัปดาห์ที่แล้วเข้ามาซื้อทองคำ แปดจุดหนึ่ง ตันนะคะก็ก็ถือว่ามีนัยสำคัญเพราะก่อนหน้านั้นขายทองคำออกมาตลอด ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมวันเสาร์ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท เพิ่มขึ้นมา ห้าสิบ บาทค่ะ เฉียดเฉียดเจ็ด สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะคะสำหรับราคาทองแท่ง สัปดาห์นี้ประเด็นสำคัญที่ต้องติดตามนะคะไม่ว่าเป็นสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า การกระจายวัคซีน สิบเก้า โควิด สิบเก้า นะคะก็ยังคงต้องตามกันต่อไป ประเด็นที่อยากให้ติดตามเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลขอัตราเงินเฟ้อของของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ตัวเลขยอดค้าปลีกนะคะซึ่งซึ่งตรงนี้นะคะอาจจะมีผล กระทบกับราคาทองคำได้ตลาดเริ่มให้ความสำคัญกับเรื่องอัตราเงินเฟ้อของของสหรัฐอเมริกาในปีนี้ นะคะมันเราก็อาจจะต้องตามกัน ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆนะคะการผลิตภาคอุตสาหกรรมจำนวนผู้ขอสการว่างงานดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะ แนวโน้มราคาทองคำ สดใส นะหลังจากที่ปรับตัวขึ้นทะลุแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ได้นะคะนั้นแนวโน้มราคาทองคำ โอกาสปรับตัวขึ้นต่อแล้วก็เป้าหมายรอบนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ตรงนี้เป็นแนวต้านสำคัญแล้วก็น่าจะเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งทีเดียว ระยะสั้นทองคำแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์แนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ดอลลาร์แล้วก็ หนึ่งพัน แปดร้อย ดอลลาร์ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะก็ จังหวะอย่างนี้ก็ยังแนะนำว่าอ่อนตัวลงมาน่าซื้อได้นะคะซึ่งทองแท่ง อาจจะดูใกล้ๆ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์นะคะแต่ว่าถ้าเป็นฟิวเจอร์เนี่ยเก็งกำไรฝั่งซื้อก็จะให้ แนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ดอลลาร์แล้วก็จุดขายได้ขาดทุน หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาททิศทางอาจจะแข็งค่าขึ้นนะคะเพราะว่าวันศุกร์นี้เงินดอลลาร์อ่อนค่าลงจากประเด็นเรื่องตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรอเมริกาออกมาเพิ่มขึ้นน้อยกว่าที่คาดการไว้มากทีเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเงินบาทยังขึ้นอยู่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศอยู่ นะคะเราตามกันในจำนวนผู้ติดเชื้อ รายใหม่นะคะต่อวันก็ยังเห็นตัวเลข สองพัน รายอยู่ นะคะมัน นี่ก็คง ต้องช่วยกันนะคะ ยกกาดสูงนิดนึงแล้วก็ คงอาจจะต้องดูแลตัวเองกันด้วยช่วงนี้นะเงินบาทแนวรับ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็แนวต้าน สามสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ